สวัสดีครับท่านผู้ฟังทุกท่าน ขอต้อนรับเข้าสู่รายการสำนักกฎหมายสยามรัฐภูมิพอดแคสต์นะครับ วันนี้ก็เป็นวันที่ 13 สิงหาคม 2564 นะครับ วันนี้ผมก็จะพูดถึงเรื่องการยึดทรัพย์สินที่เป็นเจ้าของรวมนะครับ ทรัพย์สิน ที่ลูกหนี้ตามคำพิพากษาและบุคคลอื่นเป็นเจ้าของรวมนะครับ เจ้าพนักงานบังคับคดีมีอำนาจยึดทั้งหมดนะครับและขายทอดตลาดหรือจำหน่ายโดยวิธีอื่นได้ทั้งหมดนะครับ ตัวอย่างเช่นนะครับการยึดที่ดิน ที่ลูกหนี้ตามคำพิพากษา กับผู้อื่นมีกรรมสิทธิ์ร่วมกัน โดยยังมิได้แบ่งแยกการครอบครองเป็น ส่วนสัตว์นั้นเจ้าหนี้ตามคำพิพากษามีสิทธิ์ยึดได้ทั้งแปลง และศาลย่อม สั่งขายทอดตลาดได้ทั้งแปลง เว้นแต่จะมีการตกลงยินยอมให้ขายเฉพาะส่วนของลูกหนี้ตามคำพิพากษาได้ เพราะ แม้แต่ในระหว่างเจ้าของรวมด้วยกันเมื่อไม่อาจตกลงแบ่งกันได้ก็ต้อง ขายทอดตลาดทั้งแปลงเช่นเดียวกันนะครับตามประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์มาตรา 1364 นะครับ ฉะนั้น เจ้าของรวมจะยื่นคำร้องขอให้งดการขายทอดตลาด เพื่อไปแบ่งแยกกันเสียก่อน หรือขอให้ขายเฉพาะส่วนของลูกหนี้ตามคำพิพากษา ไม่ได้เมื่อโจทก์ยืนยันขอให้ขายทั้งแปลงนะครับ เทียบฎีกาที่ 1026/2504 ที่ประชุมใหญ่นะครับและ ฎีกาที่ 992/2549 นะครับ อีกกรณีส่วนกรณีลูกหนี้ตามคำพิพากษา จำนองที่ดินเฉพาะส่วนของตนแก่เจ้าหนี้ตามคำพิพากษา หากภายหลังต่อมา เจ้าของรวมแบ่งแยกกรรมสิทธิ์รวมเป็นส่วนสัตว์โจทก์จะยึด ทั้งแปลงและขายทอดตลาดทั้งแปลงได้หรือไม่นะครับปัญหานี้มีฎีกาที่ 4805 4806/252 วินิจฉัยว่านะครับ ขณะที่จำเลย จดทะเบียนจำนองที่ดินพิพาท เฉพาะส่วนของตนเป็นประกันเงินกู้ให้แก่โจทก์ ผู้ถือกรรมสิทธิ์รวมในที่ดิน ยังมิได้แบ่งแยกการครอบครองที่ดิน กันเป็นส่วนสัตว์ กรณีต้องถือว่าผู้ร้องทั้งสองจำเลย และผู้ถือกรรมสิทธิ์ ได้ร่วมกันครอบครองที่ดิน พิพาททุกส่วนทั้งแปลงนะครับ แม้ภายหลังผู้ถือกรรมสิทธิ์รวมจะได้ตกลงแบ่ง แยกการครอบครองที่ดินพิพาทกันเป็นส่วนสัตว์แล้วก็ตาม ก็เป็นเพียงข้อตกลงภายในระหว่างผู้ถือกรรมสิทธิ์รวมด้วยกันเองนะครับ โจทก์ไม่ได้ตกลงด้วยนะครับดังนี้ไม่มีผลผูกพันโจทก์ซึ่งเป็นบุคคลภายนอกการจำนองที่ดินพิพาทยังครอบ ไปถึงส่วนเหล่านั้น หมดทุกส่วน ด้วย กันอยู่นั่นเองนะครับ ตามประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์มาตรา 717 วรรคหนึ่งนะครับ โจทก์จึงมีสิทธิ์ยึดที่พิพาททั้งแปลงออกขายทอดตลาดเพื่อชำระหนี้ตามคำพิพากษาได้นะครับ ผู้ร้องทั้งสองไม่มีสิทธิ์ขอกันที่ดินเฉพาะส่วนของตน ออกจากที่ดินพิพาทก่อนขายทอดตลาดนะครับ สำหรับ ตอนนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะครับเรียนท่านเจ้าหนี้และท่านผู้ฟังทุกท่านนะครับ การบังคับคดี ตามคำพิพากษากับลูกหนี้แต่ละคดีนั้นมีความแตกต่างกันแทบทุกคดีนะครับหลักกฎหมายคำพิพากษาศาลฎีกาที่ผมพูดและอ้างถึงนะครับเป็นการพูด สรุปในสาระสำคัญนะครับ